สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้boojibอาจจะมาพูดอะไรเร็วๆสั้นๆนิดนึงนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่สาวๆหลายๆคนมองข้าม ก็คือจริงๆแล้วประเด็นเนี่ย อยากจะถามทุกคนว่าเคยไหมบางทีที่เคยแบบ มีอะไรกับแฟนนะคะจุดๆๆกับแฟนเนี่ยแหละมีอะไรเดี๋ยวใครสงสัยอีกมีอะไรวะ ก็คือจุดๆๆนั่นแหละจ้านั่นแหละ something happen นะจ๊ะก็คือว่าเคยไหมที่แบบของเราแบบ มีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ค่ะ แล้วก็บางทีเนี่ย อาจจะทำให้แบบมีตกขาว นึกออกปะเคยปะแต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่น่าอายนะ มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ทุกคนขอบอกมันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ว่าบางคนไม่ค่อยกล้าพูดแล้วก็ไม่ค่อยกล้าที่จะปรึกษาเภสัชกรหรือว่าคุณหมอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยกล้าที่จะเอามาคุยกันนะเข้าใจปะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่บางคนแบบอายหรืออะไรอย่างงี้ แต่อันที่จริงนะมันไม่ใช่นะจ๊ะมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้หญิงมากที่คุณต้องดูแล จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้บางคนทุกคนอาจจะเป็นได้ในเรื่องของตกขาวที่เวลาประจำเดือนมันมาก่อน ก็มีประจำเดือนอะ 2-3 วันหรือว่าหลังมีประจำเดือนนึกออกปะแต่ทีนี้การที่แบบช่วงนั้นน่ะบางคนอาจจะใช้แบบว่ามีก่อนมีประจำเดือนหลังมีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีอะไรกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะบางคนอาจจะมีอะไรกับแฟนแต่ถ้าเราไม่อยากให้มีกลิ่นแล้วก็ไม่อยากแบบให้มันเป็นตกขาวหรืออะไรที่มัน ทำให้เราหมดความมั่นใจอ่ะทำให้เรา ง่ายๆอ่ะไม่สวยอะค่ะboojibก็มีตัวช่วยตอนนี้ค้นพบแล้วค่ะมีเพื่อนแนะนำมา นี่เลย hanagirls กล่องสีชมพูน่ารักแบบนี้จะบอกว่ามันเป็นสูตรตัวกล่องเนี้ยมันเป็นรุ่นใหม่ในการเพิ่มของ คอลลาเจน Q10 ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มันเป็นสารสกัดจากโปรตีนถั่วเหลือง ซึ่งมันเป็น ธรรมชาติไม่อันตรายอะต่อร่างกายของเราเลย แล้วก็กินอะ เป็นแคปซูลแบบนี้ อันนี้จะเป็นแผงหน้าตาข้างในนะคะ กินแคปซูลแบบนี้ วันละ2เม็ดก่อนนอนหรือว่าตอนเช้าก็ได้วันละ2เม็ดให้บำรุงครับดูแลภายในแล้วก็ภายนอกจริงๆแล้วเนี่ย hanagirls มันช่วยได้หลายอย่างด้วยไม่ใช่แค่เรื่องว่าตกขาวกลิ่นไม่พึงประสงค์อะไรแบบนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของแบบประจำเดือนมาไม่ปกติอกฟูรูฟิตอะไรแบบนั้นค่ะถ้าใครแบบว่าอยากจะมัดใจแฟนแบบรูฟิตก็กินมันเยอะๆจ้าอารมณ์ประมาณว่า repair ได้ไหมอะไรประมาณนี้ มันช่วยได้นะจริงๆลองกินดู นะคะช่วงนี้ก็จะบอกว่าหนุ่มติดใจ แฟนติดใจจ้ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็พวกแบบว่าเรื่องแบบดูแก่ก่อนวัยวัยทองหรืออาจจะเป็นในเรื่องที่แบบว่าเวลาที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยกับแฟนนะมันก็ช่วยให้แบบว่า เราไม่เจ็บด้วยอะอารมณ์ประมาณว่าหมดบางผู้หญิงบางคนมดลูกต่ำอะนึกออกป่ะแต่อันนี้ก็จะช่วยให้เราไม่เจ็บด้วยแล้วก็ช่วยให้กระชับในฟีดอันนี้พูดไปแล้วแล้วก็แก้ปัญหาในการติดลูกยากหรือว่าแท้งลูกง่ายด้วยก็เอาเป็นว่ามันกินดีแล้วกันแล้วมันก็ช่วยในเรื่องของหน้าอก ด้วยนะจ๊ะผิวพรรณให้ขาวเดี๋ยวนี้หลายคนก็ถามว่าอุ๊ยไปเสริมอึมมาแล้วหรอยังนะคะพอดีว่าจะเห็นข่าวมาลงหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐว่าผ่าแล้วอาจจะต้องตัดแขนตอนนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะสำรวจหาหมอแบบ ที่แบบดีๆแต่เดี๋ยวไว้ถ้าทำแล้วก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะจ๊ะว่าไปทำหมอไหนโอเควันนี้เดี๋ยวฝาก hanagirls หาซื้อได้ตามท้องตลาดโดยทั่วไปนะคะจะบอกว่ามันกินดีมากอันนี้ก็ลองแล้ว ขอบคุณนะคะไปแล้ว